ใช่
ไม่เอา
อะไร อะไรทำไมอะอะไรอะ ได้ได้ อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ชิลินชิลิน ชิลินเฮล ของใหม่ค่ะ ทิ้งของเก่าเลย ลง TikTok ว้าว ชอบไหม อ้าวเอาขึ้นทะเลไปไหนแล้ววะ หมดเวลาแล้วมั้ง แม่จ๋า <laughs> ยิงอะไรยิงอะไร เอาขึ้นเลยเหรอ ลิซ่าบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยค่ะ ไปสิ
เอาเลยลุยเลยลูกสไลเดอร์เลย
ไปกันเลยสิ โอเค
โอ้ยแม่
นะ อ่า ชอบไหม ชอบไหม
ดาวอะไร
ไปไปกันเถอะ เล่นน้ำต่อ เดี๋ยวผ้าม่านเปิดก่อน
สีเขียว
เราต้องเปิดไฟห้องเราจะมองเห็น
พ่อหนูเลือกสีอะไรดีอะ
เต้นเต้นเต้น เต้นเต้น
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้ค่ะ รอให้มันลงมาก่อน ไปเลย พี่ชายไปหน่อย ไปหน่อย มีแน่นอนค่ะนอน